สวัสดีครับ ลูกค้าครับ มาดูรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งในเต็นท์ผมนี่ เอ้ยเอ้ย ให้ลูกค้าดูด้านข้างหน่อย เป็นไง เอ้ย ใครจะคิดว่าแบรนด์ MG ทำออกมาสวยขนาดนี้ด้านข้างก็สวยเลยไว้เห็นเต็มคันไหม เห็นไหม สวยมากลูกค้า หน้านี่อย่างกับแอสตันมาติน หลังนี่อย่างกับปอร์เช่ ด้านข้างนี่อย่างกับเบนลี่ โอ้โห แต่มันคือ MG ลูกค้าครับ ปี 2022 ตัว C ตัว C หรือตัว D อะไรลูกค้าเดี๋ยวดูให้ดูรอบคันก่อน นี่เพิ่งเข้ามา มีตำหนินิดหน่อย เดี๋ยวผมเก็บให้ ลูกค้าครับ ตัวรถปี 2022 เพิ่งเข้ามาเลยสดๆ เดี๋ยวให้ราคาถูกที่สุดในตลาดไป เปิดได้ไหมภายในให้ลูกค้าดูหน่อย ขออนุญาตนะ ลูกค้ายังไม่ล้างเลยนะ ให้ชมเลย อุ๊ย มีฝุ่นนิดหน่อยลูกค้า มีเบาะเปื้อนนิดหน่อยแต่ดูพวงมาลัย โอ้โห โคตรเท่ หน้าจอดูจอเท่ป่ะ โคตรเท่ แล้วลูกค้าเดี๋ยวดูราคา ราคาก็โคตรเท่ นี่ยังไม่ล้าง <laughs> ลูกค้าต้องขอโทษนะ อยากโชว์จริงๆนะครับ ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวให้แต่ว่าวันที่ลูกค้าซื้อล้างใสกิ๊กอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงแน่นอน ตัวรถคันนี้คือ MG ปี 2022 MG5 สวยมากลูกค้าสวยมาก รถการันตีไม่มีชนหนักมีความน้ำท่วมมีริ้วรอยนิดหน่อยเดี๋ยวเก็บให้ ลูกค้าครับ ผมขาย 399 เอาไป 399,000 บาทถูกที่สุดในตลาด ใครอยากได้ เอาไปเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญา โอเคไหม ถ้าชอบโทรมาพี่ 08646 ตัวแล้วก็ 7 หรือทักบ้านเขียว @WR168 ก็ได้ สวยแน่นอนแต่ละคันสุดๆ โอเคไหมเจอกันต่อคลิป